พี่สุขพี่ต้อง ไอ้เหี้ย
ไอ้ยะ
ไอ้เหี้ยอีกแล้ว พี่ลีตรงนั้นอะ หรือพี่เปอร์
ตุ่ม
พี่ตุ่ม
ยัง
ใครข้างๆพี่ตุ่มไม่เห็นอ่ะ
ไม่เห็นหน้าโชว์หน้าหน่อย
อ่า หนึ่ง เอ้ยพี่ พี่ปอ พี่เลยพี่ปอ ข้างๆพี่ปออยู่ไหน อ๋อพี่พี่พี่เล็ก
โอ้ยเก่ง
หมดแล้วเหรอ
เอ้
เออ
ยสุดยอดเออ โกยคืนบาทแน่
ข้างล่างข้างล่างมีมีมีป้าเงาะ มีป้าเงาะ เออต้องนึกภาพตามก่อนป้าเงาะ ข้างๆไบร์ทนั่งนั่งข้างๆไบร์ทพี่อ่าป้าดา ป้าดา แล้วเนี่ย ตรงข้ามไบร์ท มี น้าเหน่งกับน้าอา
นี่ เรียกถูกโผล่มาหน่อย
น้าเหน่งน้าอา ข้างซ้ายน้าเหน่งน้าอา มีข้างหนึ่งหรือเปล่าเนี่ย อ๋อมีมีข้างอีกข้างขวา อ่าป้าติ๋ม ก็พี่เอ พี่แก้มพี่พิมมี่ พี่ชาฟ โอเค โอ้โห ความจำเป็นเลิศ